เอา ไอ้เหี้ย เมาส์กูเสือกใช้ไม่ได้เฉยเอาไอ้เหี้ยเมาส์โอ้โห Logitech เป็นอะไรเนี่ย สดครับ ตายมือสดไอ้เหี้ยมันจะเสือกดิโอ้โห
เอ้ยมีคนเข้ามาใหม่เหรอวะ ฮะ
สวัสดีครับ ผมเข้ามาใหม่ครับครับ
ใครอ่ะเอ้ามาตอนไหนวะเฮ้ย ไม่มีใครบอกพี่เลยว่าไงครับเข้าแคนเหรอ
ไม่เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ ฝากด้วยครับเข้ามาใหม่ครับ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยไหน สัมภาษณ์หน่อย
ชื่อแก่นครับ
แก่นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ26ครับ
เลียไหมครับนี่เลียไหม
อะไรนะฮะ
เลียไหม
<laughs> ชอบเลียไหมเหรอ
รุ่นนี้
ชอบเรือไหม
รุ่นนี้อมหัวตีนก็มาด้วยครับ
เอาแม็กอะไรนะ
โอ้
ถึงว่าเฮียมันมาเล่นเจอแพ้เลย
เออ
แต่มันไม่ได้ดูดสี
ใช่แหละ
คมจัดไอ้เหี้ย
เออไอ้นิกมันไม่ได้เล่นโปรไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เออ ไอ้นิกมันโหดไอ้เนี่ย
เขาร้องเลยเหี้ย
เอาตายดิอ้าว งงอะดิ
มันโหดดูหิน
หลุดแล้วว่ะไปเลยวะ
ไอเจิดเก็บของดิสแม่งเลยเฮีย ไปด้านในไปด้านใน มาด้านใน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 
เอาตายพี่ จากไหนวะน่ะ
หลุดไปชิบหายเกมนี่
จบเลย ตรงไหนอีกวะพี่ไม่เห็นวะ
บนนู่น เขาหวังอยู่ที่กูแล้วตอนนี้อ่ะ
สู้เขาพี่สู้เขา
ไปได้อยู่หน้าผม
น้องมันหลุดใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วน่าจะศพมา ไม่น่าตายหรอกดูน้องเลย เฮ้ยคน28แล้วนี่ว่ะลืมไป
เฮียกูดิดแล้ว
หวานป้าหวานป้า
มันยิงกัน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 
แคนกูเป็นไงมึงเนี่ยดูแคนตัวเอง อยู่ที่อู่เว้ย
สี่มีตัว
มีป่ะ เดี๋ยวรอ
ชิ้นหนึ่งสี่แล้วล่ะ
หลานทางซ้ายวิ่งเข้าไปตัวนึงฮะ
ถ้าผมมี
พี่ลองหลังเข้าหลังเข้า
ตายควายเฮียกูล่อตั้งนานเฮีย
อ๋อเนี่ยไป
ตายตายตาย
แต่ไม่น่ารีบยิงเลยเพื่อน
ไปดิไปดิ
ไปจ้าไปจ้า
เราก็อยู่เราก็อยู่ มีเช็ดเลย
เฮียแม่งไม่ตาย
รอพี่รอ
รอก่อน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 น้อง
ปีข้างหลังให้จ้าเราใจเย็นจ้า
กี่ตัววะตัวเดียวปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวปีข้างหลังให้จ้า
ตายยังไม่ตาย
ตายจ้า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 ตาย
กลับ
เป็นเด็ก
ของไหมวะ
พี่เราเป็นเด็กเขียวอะไรดิ
ดีมีห้องเล็ก
ยาไป
สัตว์เอ้ยเฮียแม่งพีดีเต็มเลย
เต็มเลยมามา
เออ โอ้โห มันโรยลงแล้วมันโรยโอ้โห ตายดิ เฮ้ยของตรงกระสอบทรายไปไหนวะ
ทำอะไรปะทำอะไรปะ
ตายตายตาย
ทำอะไรปะทำอะไรปะ
เฮ้ยพี่ผมตีเสร็จแล้วว่าผม
ไปเลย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 
ไปเลยทำไม
ตอนนี้เราเล่นยัดนะเราเกิน ใครอิ่มแล้วไปเลย
เลยพี่ยัดเลยผมตายแล้วเอ้ยผมบอกแล้ว
ของกระสอบสอบทรายมันเก็บไปแล้วเหรอ
ตรงกระสอบทรายพี่
นี่เราที่คนเต็มป่ะเต็มป่ะชุดประกันไหนป่ะ
ใช่พีดีอะ
ไม่พี่ยิงพี่เก็บแล้ว
มีตายตรงกลางแล้วเก็บไป
เก็บแล้วใช่ป่ะ
นี่มาไปนี่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
นี่เอามาไป
ครับ
ถือไปสองเซตไปได้เลย ไปครับ
หน้าผมมีหน้าผมมี
หวานเจี๊ยบเลย
ยิงให้หน่อยยิงหน่อยใครอยู่บนพีดีอ่ะ
ดิดแล้วนะกูดิดด้วยมา
มีเหลี่ยมด้วย
มีไม่30อ่ะ
ใช่เอาเลยเอาเลยมาได้หมดอะตอนเนี้ย
ว่าไงว่าไงเอ็มว่าไงทิ้งมา
ไปกินมาดูนี้ไปกินมาดูนี้
ใครจะดิดก็ดิด
ปล่อยมันเข้าไปแล้วน่ะบู๊ไปน่ะปล่อยมันเข้าไปแล้วน่ะ ฟังดิ เอาอย่างนี้ไหมเฮียเราที่เปลี่ยนเซิร์ฟไว้หนีแม่งไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่า
ดิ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 ถ้าดิดิดิ
ไป
ไป
เฮ้ยไงรู้เล่นวะ
อยากโดนซาร์ดอ่ะรู้สึกโก
อยากโดนยิงอ่ะมายิงบ้านแดงเลยดีครับอยากโดนยิงอ่ะ
กูอยากโดนยิงไอ้เหี้ยกูอยากเสียเซตมาอยากไปจัดจุดเกิดว่ะเหี้ย